ดวงวิญญาณ ท่านเจ้าพ่อ
เนี่ยภาพนี้สวย
พญา แล
ภาพนี้สวยครับ ถ้าจับภาพเอาได้นี่สวยมาก มีแล้วครับพลุไฟมีแล้ว บัง เนี่ย ภาพที่สวยงาม
ลูกหลานจะปักหลัก เพียง เมืองผู้กล้า และจงรักภักดี สวามิภักดิ์ ยืนหยัดอย่างมั่นคง ดังพระเจ้าพ่อพญาแลท่าน นำพาลูกหลาน
ปัง
สู่ความเจริญรุ่งเรือง จนถึงปัจจุบัน
ขึ้นอีกแล้ว
หลานลูก
ปัง
ผูกจิตมั่น จะยืนยัน ให้ จนยั่งยืน และตลอดไป
ปัง สวยอ่ะมันได้แสงละ
ผืนดินหม่องนี้ ย้อนความดีพ่อพญาแล คือแผ่นดิน แห่งความศรัทธา ลูกหลานชาวชัยภูมิสายแห่เจ้าพ่อพญาแลท่าน
โอ้ยหมา
คือความฮักแท้และหัวใจ
ขึ้นไป
ของชาวชัยภูมิ มาโฮมตุ้มชัยภูมิบ้านเฮาเด้อ
ไปบอไปน้ำไม่บอ ทุ่งลุยลายครับ เหยียบหยังเนาะบัดนี้ เหยียบเกิบ ดูครับ มีหยาดด้วย
สวยงามครับลูกหลานเจ้าพ่อพญา สวยงาม สวยงาม
เรามากรี๊ดดังๆ พร้อมกัน
ขอเสียงลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลอีกครั้งหนึ่ง
ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าอนันต์นาคนิยม พี่น้องประชาชนคนชัยภูมิที่มาด้วยหัวใจแห่งความจงรักภักดีหัวใจของความกตัญญูกตเวทีขอเรียนเชิญครับผม
ลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลยังอยู่กับที่ครับยังอยู่ที่เดิมครับเท้าซ้ายปักหลักไว้ที่จุดขาว
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กระผมขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมรำถวายแด่ท่านเจ้าพ่อพญาแล เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวงานประเพณีบุญเดือน 6 จังหวัดชัยภูมิประจำปี 2567 ในครั้งนี้ได้สำเร็จ ไปได้อย่างประทับใจครับ ผมต้องขอขอบคุณส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชน ที่ทำการปกครองจังหวัดชัยภูมิตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิเทศบาลเมืองชัยภูมิและอีกหลายๆหน่วยงานนะครับที่ได้ร่วมกันจัด
เออผมลืมที่สูงเนี่ย
ให้มีการขับเคลื่อนการจัดกิจกรรม
ลืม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 นี่ก็นึกว่าได้สูงพอละ
ให้สำเร็จตามความตั้งใจที่จะถวายแด่ท่านเจ้าพ่อพญาแลของพวกเราทุกคน ขอขอบคุณในความตั้งใจและความเสียสละของนางรำ ศิลปินน้องๆนักเรียนทุกท่าน ซึ่งเป็นหัวใจของการรำถวายแด่ท่านเจ้าพ่อพญาแลในครั้งนี้ ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานตั้งแต่การเตรียมงานตลอดจนการจัดงาน ในวันนี้จนสำเร็จ ขอขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ ทุกๆท่านที่ได้ให้คำปรึกษาพาน้องๆรุ่นหลังได้ทำการรักษาประเพณีอันดีงามเช่นนี้ให้คงอยู่ต่อไป พี่น้องครับ เทวดาฟ้าดินท่านเจ้าพ่อพญาแล ได้รับทราบถึงความต้องการของพวกเรา วันนี้ได้ดลบันดาล ความอุดมสมบูรณ์ดลบันดาลให้ฝนได้ตกลงมา ขอขอบคุณพวกเราทุกคนครับนะที่ ได้รำกันอย่างสวยงามนะฮะแล้วก็ ไม่มีใครเลยนะฮะที่จะหลบฝนนะครับ ท่านเจ้าพ่อรับรู้แล้วครับ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ อยู่จังหวัดชัยภูมิให้มีแต่ชัยลูกหลานไปทำงานต่างจังหวัดไปทำงานต่างประเทศก็ให้มีแต่โชคร่ำรวยทุกคนเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยขอขอบคุณครับ
ใช่ โย ใช่โย ใช่โย ขอคำหน่อยว่าปีหน้าเราจะมาพบกันอีกปีหน้าพบกันอีกนะครับ เดี๋ยววันที่15เรามาแห่บายศรีด้วยกันนะครับ ช่วงนี้ท่านใดที่อยากถ่ายทอดกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายกเหล่ากาชาดท่าน ผู้มีเกียรติเรียนเชิญเลยครับมาเลยครับ
ผู้ที่ถวายทุกแสงเสียงและสีสัน ขอเจ้าพ่อพญาแลดลบันดาลให้มี เรื่องลือไกล ลูกหลานที่มาลำกว่าหมื่นท่าน ขอจงมีโชคดีมีชัย ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยและไม่